สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ วันนี้มาถึงตลาดก็หกโมงครึ่งเหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักเช้านี้กันเลยค่ะ ผักกาดลุยสวยๆกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะคะกะหล่ำสามสิบบาท พริกอันนี้ทำเป็นกระจาดแล้วนะคะยี่สิบบาทชะอมกำละยี่สิบ เบอร์สวยกำละยี่สิบห้านะคะ เห็ดรวมแพ็คละยี่สิบกระท้อนกิโลกรัมละสามสิบบาทค่ะ ต้นหอมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบพริกสวนแปดสิบกระชายเจ็ดสิบตั้งโอหนึ่งร้อยสี่สิบมะเขือพวงหกสิบบาท วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ด้านหน้าตลาดหยุดหลายร้านเลยค่ะ ก็เลยโล่งๆแบบนี้เลย อีกอย่างเมื่อคืนก็ฝนตกด้วยค่ะ บรอกโคลีสี่สิบบาท ผักฮ่องเต้ก็สี่สิบนะคะ เห็ดนี้แพ็คละสิบ สามแพ็คยี่สิบ น้ำเต้าสามสิบ คะน้ายี่สิบห้า ผักบุ้งจีนสิบห้า ลุยร้านนี้สิบห้าบาท ผักโขมยี่สิบห้า คะน้ายี่สิบ กวางตุ้งสิบบาท กะหล่ำเป็นกะหล่ำจีนนะคะ ร้านนี้ยี่สิบบาท ผักชีไทยเจ็ดสิบบาทค่ะ มะเขือเทศท้อร้านนี้ห้าสิบห้า กระเทียมไทยกลีบเล็กหนึ่งร้อย พริกเขียวสามสิบห้า ผักกาดลุยร้านนี้สิบห้า แตงร้านยี่สิบ คะน้าต้นเล็กต้นใหญ่กิโลกรัมละยี่สิบบาทเท่ากันนะคะ กะหล่ำร้านนี้ยี่สิบห้า แตงกวายี่สิบ แตงร้านสิบหกบาทสวยๆเลยค่ะ กะเพราโหระพาแมงลักกิโลกรัมละยี่สิบบาทเท่ากัน ผักบุ้งไทยกรัมละแปดบาท สีดาหกสิบห้า มะเขือเทศท้อหกสิบ เห็ดฟางร้อยหกสิบ มะละกอยกถุงร้อยสามสิบนะคะวันนี้ พริกเขียวร้านนี้สามสิบบาท แดงห้าสิบห้า กะหล่ำจีนสามสิบบาท ท้อร้านนี้เบอร์รองนะคะสามสิบบาท มะละกอเป็นกิโลยี่สิบบาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละสี่สิบบาท พริกแดงห้าสิบห้า พริกเขียวสี่สิบห้า แดงเด็ดหกสิบห้าบาท แตงกวายี่สิบบาท แตงร้านร้านนี้กิโลกรัมละสิบสองบาท สวยๆด้วยนะคะ ราคาลงมาเยอะเลยค่ะ มะระขี้นกสามสิบห้า ฝักกระเจี๊ยบกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท บวบงูกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท แตงร้านยกถุงหนึ่งร้อยนะคะร้านนี้ หลุยร้านนี้สิบหกบาท พริกเขียวสี่สิบบาท พริกแดงเด็ดร้านนี้หกสิบนะคะ ท้อสี่สิบบาท เป็นเบอร์รองค่ะร้านนี้ พริกเขียวเด็ดห้าสิบเนี่ยค่ะท้อขนาดเบอร์รองก็ยังพอใช้ได้นะคะ ต้นหอมร้านนี้เก้าสิบบาทผักชีจีนห้าสิบบาทตั้งโอแปดสิบบาทผักกาดหอมจีนสี่สิบบาท พ่อค้าบอกว่าร้านนี้ขายถูกหมดเลยนะคะพริกแดงห้าสิบบาทเนี่ยร้านนี้อยู่ปากซอยหนึ่งร้อยยี่สิบสามฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะผักผมถูกหมดเลยร้านนี้ผักกาดหอมกิโลกรัมละห้าสิบบาทใบบัวบกกำละสิบแปดผักแพรวกำละยี่สิบบาทพอสายมาหน่อยก็จะลดราคานะคะผักกาดหอมเหลือกิโลกรัมละสี่สิบใบบัวบกขายกำละสิบแล้วก็ผักแพรวขายสิบห้าบาทค่ะ ผักกาดหอมจีนกิโลกรัมละสี่สิบบาทค่ะราคาถูกมาแล้วนะคะตะไคร้กิโลกรัมละสิบสี่บาท หน่อไม้สดนะคะสามสิบบาท หอมยำหอมใหญ่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเท่ากันนะคะวันนี้ แครอทแพงค่ะช่วงนี้กิโลกรัมละสามสิบบาทแล้วก็ไชเท้าขาวๆนี้เป็นไชเท้าจีนนะคะกิโลกรัมละสามสิบบาทเหมือนกันค่ะมะละกอลูกกลมยกถุงเก้าสิบบาทลูกยาววันนี้ยกถุงหนึ่งร้อยแปดสิบ กวางตุ้งยกถุงวันนี้ห้าสิบบาทนะคะแตงกวายกถุงมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบแล้วแต่เบอร์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะราคาผักเช้านี้รับชมและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลงขอบคุณที่รับชมค่ะ